แล้วถ้าวันงาน ออแกไนซ์ไม่มีจัดพี่ปองทำยังไงคือเขาจะบอกมา
อ่า เรา เราเป็น organize
เราต้องเป็นยังไงครับถ้าสมมติอันนี้คือเผื่อเจอ
เราเป็นทุกอย่าง
worst case
งานแต่งไม่มี organize ใช่ไหม
ใช่ครับ
งานแต่งไม่มี organize ค่ะพิธีกรจะต้องเป็นทุกอย่างให้บ่าวสาวคิดซะว่าบ่าวสาวคือประหนึ่งญาติท่านหนึ่งจะต้องดูแลเขาทุกอย่างเช่นเราจะต้อง list คิวทั้งหมดว่า1 2 3 4 5โดยคิวปกติมันควรจะต้องเป็นประมาณไหนเปิดตัวพิธีกรเสร็จส่งเข้า presentation เชิญบ่าวสาวบ่าวสาวเสร็จเชิญขึ้นมาบนเวทีเสร็จอาจจะเป็นคิวประธานขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมากล่าวอวยพรแล้วก็เป็นคิวประมาณถามคำถามเนาะถามคำถามเสร็จตัดเค้กจุดเทียนมีไหมอันนี้เราต้องเช็คแล้วก็
มีตัดเค้กแล้วมีจุดเทียนด้วย
ใช่ส่วนใหญ่จะทำสองอย่างเลยจุดเทียนก่อนแล้วก็ตัดเค้ก
อ๋อ อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็นซีนเหมือนกันแบบว่าโยนดอกไม้หรืออาจจะเป็นดึงริบบิ้นหรือเป็นกิมมิคอื่นๆขึ้นอยู่กับบ่าวสาวว่าเขาอยากได้กิมมิคอย่างอื่นหรือเปล่าอันนี้พอเรารู้แล้วเราก็มีหน้าที่ต้องไปคุยกับบ่าวสาว
อ่า อืม
ว่าคิวจะประมาณนี้ให้ฟังเราเป็นหลักแล้วเราก็ต้องไปคุยกับทางส่วนใหญ่ถ้าไม่มี
อืม
organize น้องก็จะมีคนของโรงแรมที่เขาเปิดเครื่องเสียง เราก็จะต้องไปคุยกับคนที่เขาเปิดเครื่องเสียงว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวฟังคิวจากปองนะฟังคิวจากพิธีกรเป็นหลักอันเนี้ยมันก็จะทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไว้วางใจได้
อืม